กับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันพุธที่หนึ่งมีนา พุธที่หนึ่งมีนาหกหกก็ก็ซึ่งตรงกับวันหวยออกนะครับนะ ซึ่งกับตรงกับวันหวยออกเลย วันนี้ก็จะมาให้เหมือนเดิมนะครับทีเด็ดวิเคราะห์วิจารณ์นะครับนะ สำหรับ มวยเด็ดวันนี้นะครับคู่ตัวชอบตัวแรกของผมนะครับที่ผมคัดสรรมาให้สมาชิกเอาไปลุ้นเอาไปเชียร์เป็นแนวทางนะครับเป็นคู่ที่สอง ฝ่ายแดงขจรศักดิ์ ศรีโอปอนะครับ พบกับเจ้า นินิรันน้อย เพชรภูมิมวยไทยนะครับคู่นี้แดงนี่มวยสงขลาน้ำเงินมวยกระบี่ นะครับ ก็ถือว่าคู่นี้นี่ ไอ้เจ้าขจรศึกนี่ เคยเสมอมาคู่นี้เคยเสมอมานะครับเสมอกันมานะครับกับนิรันน้อยมาเขาบอกว่ามวยคู่นี้ไอ้ทีมงานแดงก็บอกว่าแดงน่าชนะด้วยวันนั้นก็เลยเสมอกันมา ที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับต่อยกันไว้ วันนี้มาเจอกันนี่ ผมก็ยังชอบไปที่กระจรศักดิ์ นะครับนะสีโอปอ นะครับ มองว่าดูดีกว่านะครับนะวันนี้แล้วก็ น้ำหนักสบายๆส่วนน้ำเงินนี่ลดน้ำหนักเยอะนะครับลดน้ำหนักเหนื่อยดูเหนื่อยนะครับเจ้านิรันน้อยนะครับผมการลดน้ำหนักมีส่วนนะครับเกมยืดเกมยาวคู่นี้ชอบไปที่กระจรศักดิ์นะครับมาถึงอาเลทเปิดขจรศักดิ์ห้าสี่นะครับเลทเปิดมาถึงคู่ที่สองที่ตัวที่ชอบนะครับเป็นคู่ที่ห้า เชิงชายศักดิ์ชำนินะครับมวยจันทบุรีซ้อมอยู่ที่ศักดิ์ชำนินะครับเป็นมวยเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรง ส่วนคู่ชกโอทีเกียรติเทวฤทธิ์นะครับ คู่นี้เลทเปิดเจ้า เชิงชายสามสองนะเชิงชายจะได้เปรียบรูปร่างได้ลอย ได้สูงได้ลอยนะครับผม ก็ชอบไปที่เชิงชายนะครับ สองตัวชอบนะครับผม เอาไว้ลุ้นไว้เชียร์เอาไว้ลุ้นไว้เชียร์กันนะครับ ผมจะให้ทำคลิปเนี่ยสองตัวชอบ นะครับแล้วก็มี ทีเด็ดวันละสี่คู่ นะครับ ก็ทำคลิปสองตัวแต่มวยเด็ด ทำคลิปสองตัวแล้วก็มวยตัวชอบอีก สี่คู่นะครับก็ฝากไว้ติดตามกันด้วยสำหรับสมาชิกที่ อชอบแนวทางนะครับผมก็ฝากติดตามกันไว้ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็ให้ทุกท่านโชคดี วันนี้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนแล้วก็ ถูกหวยเสร็จแล้วก็ไปลุยมวยต่อนะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆสวัสดีครับ